จัดไป พุ้นน่ะ หวานซะเหลือเกินเนาะ เบียร์จอกนี่ พี่น้องป้องปาย เมื่อกี้น่ะไลฟ์สดว่าสิให้ผู้ใหญ่ใจดีซื้อขนมให้ลูกน้องคำกับอันซื้อเบียร์ให้น้องคำกินกับบ่าวไทบ้าน เพราะว่าสัญญาณเขาบ่เป็นตา อีแม่ เฮ็ดหยังนะ หนูจับขึ้นดูปิ้งตัวนั้น ปิ้งปลาดุก กับปิ้งปลาข่อจับขึ้น แคปภาพ นั่งลง บรรยากาศพี่น้อง วางใหม่เด้อนี่สองโตนี่
แม่สาว เอาเยอะหนูนี่ได้
แม่มันก็อยู่เพื่อนเด้
เอามันก็บ่ไหวนะหันนะ สิคั่นใส่ส้มยังบัดนี้
สองตัวนี่เด้อ สิกินแล้วปลานิลเฮานี่
เราจะได้ตู้เนี่ย
เนาะ ปลาดุกนะ จุถ่านใส่อีกนะ ไปใส่ละคาม ระวังสาด ไปนั่งพู้น ไปนั่งพู้น แม่ซ้อนสบายดีแม่ แม่สบายดี โอ้ย เมื่อยดิ
เฮ็ดไปหีปิ้งปลาพี่น้อง มากินปลาน้องพอดาเด้อ เขากำลังดังฟืนดังไฟ เขากำลังจัดแจง
หัวปลาจะได้แล้ว สุกบ่สุกเด้อ หัวปลา
อุ้ย ซูม ลืมพี่น้องเอ้ย โทษที ใกล้จะสุกแล้วทุกคน อืม
พอพาไปเที่ยวไป โน่มันกลัวมันกลัวกูได้ พอพาไป
เมนูปลาดิบเกิดอีกแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง จ้ำปลาพี่น้องจ้ำปลา
จับปลา
เนี่ย
นั่งดีๆนะอ้วนไข่ออก
น้ำเอ้ย อันนี้แม่จะบอก
โผดโผดเป็นตะนอนดู
บอกไปแล้วลูก
ค่อยว่ากัน
เป็นทำอะไร ห้ามไปเลาะนะ ห้ามไปเลาะบ้านนะเพราะว่ามีหมาบ้านะ
หมาวอนะ
หมาโวนะ อ่ะจักรยานด้วย
หนูยานเหรอ
กินปลาบ่
หมายานนะ ระวังนะหมาวอ
ของไผใส่ถุงยางมานี่
ไปลาบมันว่าไปลาบไปกินบ่เบิดว่า
ขามขามเบิ่งลูกมึงหน่อยเด้อห่าน
ว่าจะสวีทกับผู้บ่าวลูกว่าสิไปเล่นน้ำบ่ได้เลยเนาะ ถามเอ้ยเบิ่งลูกเบิ่งเต้าเลยนะ ไม่ใช่จะเบิ่งแต่ผู้บ่าวนะ
ให้มันเป็นตานะอีขาม มึงนี่
นี่บ่ว่ามาบ่ นี่แล้วมาคุกมาเถอะ นี่ว่าปีกินไปไหนไม่โผล่ ว่าบ่อยากให้จะมาเห็นเด้มึง มาอาละวาดแค่นี้ กินแล้วว่าไอ้กินเดี๋ยวกินโลกมัน
อ้วนมึงลูก อ้วน ลูกแล้วไม่มาอันจู้เขานี่ มันเบิดทานแล้วนี่ เร็ว
หาใหม่จะไม่เป็นทานนะว่าดู
ๆนี่นะนี่เอาถ่านนะเอาถ่านนะถ่านนะไปใส่เร็วๆนะ เออ ใส่ทางปูนใส่ทางปูน บอนปลาดุกนั่น วางลงวางลง เออ เออ แมน
เอากระทังน้ำเด้อ
จูข้าวหนู
ถังด้วยเหรอ
เอาถ่านนะหนูลงใส่
หมูแดงใส่มาไว้อัน
มาล้างหัวปลาให้เขาก่อนล่ะเราล้างหัวปลานะฮะ เอาจะต้มก่อนเลย
มันสิไฟมันสิลุกนะฮะเอาแต่ถ่านนั่นเข้าไปเขามีถ่านอยู่แล้ว
ก็ คอยเบิ่ง ต้องกับม่วนเนี่ย ไปหาปูหาปลา
คนหลาย
เบิ่งอยู่ไสบ่าวไทบ้าน
เบิ่งยูทูบบ่าวบอย
เป็น FC บ่
เบิ่งเขาไปหาปลาอยู่ไสนะ
อยู่ไฮ่อยู่นา
ไปหากินนั่นกินนี่
ตีลังกา เอาเด้
อ นี่ปลานี่เด้อ นี่
พี่น้องป้องปาย เฮามากันตอนเที่ยงพี่น้อง ตอนนี้บ่าย 2 แล้วพี่น้อง อิหยังบ่ได้ลงตกท้องเลยพี่น้องเอ้ย มา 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 บ่าวไทบ้าน มาเบิ่งปลาปิ้งนี่ คนละข้างกับสาวเอื้อยนี่
โอ้ย ฮังมดแดงฮะ บ่ได้ ฮังมดแดงฮะ
ปลาอยู่หนองพ่อดา นาตัง เกี่ยวข้าวนา เกี่ยวข้าวนาแล้วค่ะ
แม่ มีกี่หลังเนี่ยนะ แม่
ไปข้างรถนี่เนาะ
เอาลงหม้อนี่แม่นั่นน่ะ
เอาลงแนวไหนมันสิเปื่อย ต้ม
เอาไว้ เอาอันนั้นได้ค่ะ
เอาส้มนะใส่ ชิโน่บ่ได้ลงเกี่ยวข้าวบ่ตอนนั้น รอบบ่ายนี่ โอ้ หาเกี่ยวมื้ออื่นอีก เออ เอาถ่านใส่โลด อย่าพาเอาไปใส่เบิดในถ่านนะมันสิ พี่น้องมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวรอบบ่ายพี่น้อง ปิกนิกอยู่ข้างหนอง อยู่นาแม่มินนี่ อันนั้นสุกแล้ว หากบ่เห็นพี่น้องมืด
ต้องไปเอาหมดแดงมาอีก เกลือผมน่ะ ในเกียร์ เกียร์ เกียร์ โอ้ย
อีแม่เข้าใจบ่หลานสาวว่าภาษาเขมรน่ะแม่ แม่เราได้แต่แนมหน้าหลาน
แม่ละพักเลยค่ะ บ่รู้จักเลยค่ะ
มันบอกว่าลงมากินปลา อีหลังเรียกพ่อใหญ่ ไม่ได้เรียกอีหลังได้นะ
พ่อใหญ่ล่ะ
พ่อใหญ่ล่ะว่า
เสี่ยอ้วนแล้วติดโรคเห็นบ่น่ะ ว่ามันลอยเอากับอีแม่อยู่เบิ่งทรง
แม่เป็นโรคเบิด
ให้มึงเบียดลงไปบ่อนนอนอีแม่นั่น นอนสีนอนทุย นอนทูนอนถูด
จ้า
บักหรั่งเซา บักอ้วนเป็นต่อ กูดอกบ่อยากเชื่อมันเดี๋ยวนี้ หรั่งเอ้ย สงสัยเอากันกับเมียมึงอยู่
แม่น
อีแม่ ลูกสิไปขอเด้อแม่เด้อ
โดย
อีแม่เสียผี
โดย
ได้ผัวแบบบ่ได้ตั้งใจ
แม่น
เด้น่ะ เต็มแข้งขาผัวน่ะ
เนาะ เป็นแบบเดียวกันเลย
โอ้ย เอาเป็นก่อนเจ้าอีกนี่นั่น
บ่ เป็นก่อนบ่ ผ้าแท้น่ะ หาดูละเอามาน่ะ
ใครอยู่ใกล้นี่เป็นผู้คนโลกน่ะ
บ่ ขี้ปลาเนี่ยมาเฮ็ดหยังนี่ มีแต่ขี้ดิน
โอ้ย ผ้าแท้ละ
โอ้ย ยาย หม้อเดือดแล้วนี่มันจะใส่
ไปหาส้ม ไปหาส้ม ปลาตัวเปิดไปหาส้ม
วันพามีดได้วัน
หรั่ง มึงใส่เกิบนะ ลงไปฮุบเอามันมดแดงนะมาใส่หม้อก่อนเร็วๆ ไป มาต้มปลานี่ ซอยกัน ไปแม่ก๊อต มดแดงกับของเขานี่ ลงไปนี่แถวนี้
เขาถือกระถังไปเลยนะ
อีแม่บ่ได้เข้าใจนี่กระซ้ำนี่หรั่ง เอากระซ้ำไปหรั่งนี่
ไปแล้วพี่เฮานะ เอาห้องใหญ่ๆ ด้วย
แม่จ้างมาค่ะ
ตัวนี้ก็น่า